ต่อไปของรายการกินข้าวบ้าน บ้านบีสตอรี่ ก็เป็นรายการ เมนู ปลาช่อนผัดคื่นช่าย ปลาช่อนเราก็ทอด ให้กรอบ นี่เราทอดไว้แล้วเพื่อไม่เสียเวลา ในการ รอดู ร้านเครื่องปรุงก็มี กระเทียมพริกขี้หนู กระชายขิงหั่น พริกแดงหั่น ต้นหอม แล้วก็ขึ้นช่าย นี่เราก็ จะมาผัดกัน เราก็ตั้งกระทะให้ร้อน ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วก็ ใส่ขิงลงไปผัดก่อน
ทำไมต้องเอาขิงผัดก่อน
ขิงมันแข็ง ขิงเนื้อมันแข็ง อะไรที่มันแข็งแล้วก็ ผัดก่อน หอมยัง หอมแล้วก็ใส่ <coughs> กระเทียมกับพริก ใส่กระเทียมกับพริก เจียวให้หอม แล้วเราจะใส่เครื่อง ใส่น้ำนิดนึง จริงต้องใส่น้ำสต๊อก น้ำสต๊อกไม่มีแล้วก็ใช้น้ำโซดา แล้วก็ใช้ ผงปรุงรสช่วย รสชาติน้ำสต๊อกนิดนึง ใส่น้ำตาล นิดนึง ครึ่งช้อนชา อันนี้เรา สามารถปรับปรุงเติมได้อีก น้ำมันหอย สัก1ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ เราก็ใส่ ต้นหอมพริกหั่น แล้วก็ขึ้นช่าย
เอา